เพลงแบบว่า
ใช่ใช่
พอจริง
เวลาเราได้ฟังแล้วมันทำให้นึกถึงตอนนั้นด้วย
ใช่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 ถูกต้องแล้วนะครับผมก็อ่าจริงๆแล้วนี่ผ่านไปสองเพลงแล้ว
ใช่
ครับผม
ครับ
เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา
ครับ
ฟังผู้ชายร้องมาเยอะแล้วอ่ะ
ถูก
อยากฟังเสียงสาวๆบ้างน่ะ
น้องสาวน้องสาวผม
เออ
ผู้หญิงคนเดียวด้วยตานี้ สวยที่สุดณตรงนี้
ไม่ต้องทำต่อ เอาเลยค่ะ
เท่านี้ใช่ไหมโอเค
เดี๋ยวก่อน ตรรกะมันได้เต้จะสวยเหรอ
ก็โอเคอยู่นะ มันก็ถูกแล้ว มันคงไม่ได้
ขอสวยนิดนึง
เออครับครับ
ว่าพอพอพอ
ใช่
น้องมุกน้องมุกเพลงนี้เลยไป
ใจเย็นใจเย็นพี่ดิว
ครับผมน้องมุกน้องมุกอยากจะ
มา
พอไหมล่ะ
ได้
ได้พอก่อนพอก่อน
น้องน้องมุกอยากจะร้องเพลงอะไรจ๊ะ
อยากร้องเพลงครึ่งใจค่ะ
อ่า
ครึ่งใจ
ทำไมอยากจะรู้ว่าทำไม
จะรู้ว่าทำไมใช่อยากจะรู้ว่าทำไม
เอออยากจะรู้ว่าทำไม
คือจริงๆอ่ะชอบเพลงนี้มากแล้วคือจริงๆอยากร้องเพลงนี้ตั้งแต่ตอนที่อยู่ในบ้านแล้วค่ะแต่ก็ไม่มีโอกาสได้ร้องแล้วคือเวลา
อืม อืม
อ่า
ที่ตื่นมาปกติทำเพลงนี้ตลอดคือเพลงติดหูมากจริง
อ๋อ ตื่นปุ๊บลืมตา อย่างนี้เหรอ
ๆใช่ใช่
ดีมาก ถือเป็นคนมีเสียงเพลงในหัวใจรักรักรักโอเคครับยังไงต่อชอบเพลงนี้ยังไงต่อครับ
ครับ
ก็ทั้งตัวนักร้องด้วย
อ๋อ
อันนี้ส่วนตัวนะ อันนี้พี่ว่าส่วนตัวนะ
มีตัวนักร้องด้วย
อืม
ไม่คือจริงๆโบคิดว่าเป็นเพลงที่มีค่ามากค่ะแล้วก็ติดชาร์ตนานมากตอนนั้น
จริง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 
อืมจริงครับ
ไปไหนก็ได้ยินเลย
ด้วยเพลงแบบว่า sound เพลงที่มันเป็นแบบกีตาร์เนาะกีตาร์โปร่งแล้วก็อะคูสติกเบาๆอะไรเงี้ยมันก็
ใช่ค่ะ
ใช่ใช่
เป็นเป็นหนึ่งเพลงที่แบบเหมือนฟังแล้วมันแตกต่างจากเพลงของพี่กันเพลงก่อนๆด้วย
ใช่ค่ะ
ครับ
นะลองมาฟังเป็นเวอร์ชันจากน้องมุกดูบ้างครับครึ่งใจครับ
แม้ว่าเขาจะทิ้งเธอไปและใจใจแต่เขา รู้ว่าคงต้องใช้เวลาให้เธอลืม เรื่องเก่า ก็ไม่ได้เร่งรัดอะไรฉันรอเธอได้เสมอ เธอก็รู้ว่าฉันรักเธอและรอให้เรารักกัน ลืมไม่ได้จะจำไว้ก็ได้ให้ใจเธอสบายก็พอ ลืมไม่ได้ ไม่อยากขอ ที่จะขอก็มีเรื่องเดียวอยากขอแค่ครึ่งใจ ให้เธอเริ่มต้นใหม่กับฉัน เก็บเขาไว้ครึ่งใจครึ่งที่เป็นความจำละกัน เปิดประตูให้ฉันเข้าไป ไปซ่อนรักษาหัวใจ หัวใจเธอแค่เพียงครึ่งใจขอเข้าไป ขอเติมเต็มใจ ให้เธอ
เก่งมากเก่งมาก
ค่อยๆเดินค่อยๆเดิน
ทำไม
ทำไมทำไมล่ะครับ
ทำไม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 
เดี๋ยวตกตึก
อ่า
น้องใส่ตึกมาด้วยวันนี้
ใช่
ใช่ครับผม
ครับผม ครึ่งใจ
ครึ่งใจ
เป็นเหมือนอีกเวอร์ชันหนึ่งจากแบบมาลองฟังแบบเวอร์ชันผู้หญิงดูบ้างเพราะเหมือนกันเนาะ
ครับ อืม
ได้ฟังเสียงน้องมุกแบบว่าสไตล์แบบ อาร์ แอนด์ บี แต่ว่ามาร้องเพลงอะคูสติกอย่างเงี้ยดูเท่
อ่า
ใช
ดีเหมือนกัน
โม่เก้โมเก้โมเก้
เก่งมาก
พี่ครับ
มีครึ่งใจยัง ไอ้อะไรเนี่ยฉันก็แค่ถามเฉยๆไม่เห็นต้องมากรี๊ดอะไรล่ะ
เอ้ยถ้ามีก็ดีจะได้ครบหนึ่งหัวใจเลย
อ่า
เราจะได้ขายเพลงเราเลย
แต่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  แต่รักกันไปนานๆระวังคำว่ารักของเราต่างกันนะ สู้สู้สู้ สู้สู้
แต่แต่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แต่อะไร
ไม่เป็นไรครับของเราไม่เหมือนใครไม่เป็นไร
ใช่ฮะ
ชื่อสองเพลงของเรามันต่อกันครับ
ใช่
จ้า
เออไปกลับคิดเถอะอ่ะ
อย่าอย่างอนอย่างอนพี่
กลับมาก่อนกลับมาก่อนกลับมาก่อน
ไม่ไม่โกรธไม่โกรธ ครับผม อ่ะ
ครับผมอ่าอันนี้อันนี้
ฟังเพลงกันต่อดีกว่า
ฟังเพลงกันต่ออันนี้มุกร้องไปแล้วสาวๆร้องไปแล้วนะครับผมเหลืออีกสองหนุ่มที่ชื่อเพลงเขาต่อกันเนี่ยแหละ
ครับ จ้ะ ครับผม เออใช่
คุณสองคนเลือก
เออขอกำที่เถียงให้น้องเขาด้วยครับครับผม
เสียงหายครับเสียงหาย
โดมพี่ให้โดมจัดการฝั่งนู้นนะได้
ได้ได้ได้
แล้วพี่ดิวนะครับพี่ดิว
ได้ดูคอนโทรลนะ พี่จะอยู่กับเต้กับกั้งนี่แหละ
อ๋อ
โดมโดมโดมจัดการไปอ่ะสองคนนี้นะครับสองคนนี้นะครับผมอ่ะใครจะร้องก่อน
ขอกั้งครับ
อ๋อ
อ่า
ได้ได้ได้
เลือกมาหนึ่งเพลง
คือวันนี้มาแนวแปลกครับเพลงนี้ฮะคือทุกคนเห็นกั้งเป็นแนวเต้นใช่ไหม
ครับเออ อ่าฮะ
ก็คงคิดว่าเออกั้งชอบเพลงเร็วอย่างเดียวหรือเปล่า
อ่า
จริงๆเพลงนี้เป็นเพลงช้าครับ
ครับผม
ครับผมเพลงนี้ฮะเป็นเพลงที่เรียกได้ว่าเก่ามากเมื่อกี้พี่เอ็มใช่ไหมครับ
อืม
ครับ
อันนี้ก็พี่บี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ครับ
ของกั้งก็พี่บี้เหมือนกันฮะ
อ๋อ
อ่าแต่ว่าเป็นอัลบั้มแรกครับ
ครับ
อ๋อ
อ๋อ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ด้วย
ไม่ใช่ I Need Somebody
อ่า
เพลงนี้ครับผมเป็นเป็นซิงเกิลที่สองของพี่บี้นะครับผม
อ๋อ
ครับ
คือเป็นเพลงประกอบละครด้วย
ใช่แล้วครับ
โอเค
จะบอกชื่อเพลงก่อนแล้วกัน
อ่า
ชื่อเพลงว่า
ตัดใจไม่ไหวฮะ
อ๋อ
โอ้ มีคนรู้เยอะนะเนี่ย
ได้ข่าวได้ข่าวได้ข่าวว่ามีพี่บี้เป็นไอดอลด้วยใช่ไหม
ครับ ใช่ครับ
เออ
คือตอนนั้นย้อนกลับไปคืออัลบั้มแรกพี่บีกั้งก็ป หก ป หก
อุ้ย เออพี่ก็อยู่ปปปหกเหมือนกัน
พอพอก่อนพอก่อน
แหมพี่อย่ามาปอมาเปออะไรนะ
โอ้โห
จะมาปอมาเปออะไรรับน้องแล้วก็บอกรับน้อง
เออ
เดี๋ยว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  โดมโดมสังเกตไหมเวลาพี่โดนด่ากรี๊ดดังมากเลย เดี๋ยวเวลา
เขาคงรักพี่แหละเขารัก
เออ
เออ
เวลาร้องหกร้องเพลงเสร็จไม่กรี๊ดโดนด่ากรี๊ดดังมากเลย
พี่ เขารักพี่เขารักพี่
นี่ผมเต้เต้เต้มีอะไรแนะนำพี่ดิว
อะไรอะไร
อะไรครับเต้
ครับอย่างเดียวพอ
ครับอย่างเดียวพอ
ไม่ต้องพูดอะไรมากครับครับครับอย่างเดียวพอนี่ไงเห็นไหมอ่ะเสียงมาอยู่แล้วเห็นไหม
อ้าวนิ่งหมดเลย อ่า
เออ
นะพี่เชื่อเต้พี่เชื่อเต้
โอเค เรา
ครับ
ครับ
ลืมเราลืมเพลงไปแล้วนะเมื่อกี้
ครับผม
เออลืม
ตัดใจไม่ไหวเราลืมไปแล้วเนาะ
กั้งกั้งกั้งตัดใจไม่ไหวนะจ๊ะ
ใช่
ครับผมก็
ครับผม
กั้งจ้ะ
เป็นเพลงที่กั้งชอบมากครับ
โอเค
อ่าวันนี้ก็
อยากฟังแล้ว
มาร้องให้ทุกคนฟังเลยแล้วกันครับ
โอเคครับสำหรับจากก้างวรกร